วิธีเพิ่มช่อง TikTok ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวทำแบบนี้ค่ะ เข้ามาที่ TikTok เข้ามาที่ โปรไฟล์ของเรานะคะ เราจะเห็นว่ามี ตรงชื่อโปรไฟล์ของเรานะคะ มีสัญลักษณ์นะคะที่เป็นลูกศรชี้ลงนะคะ เราแตะเข้ามาค่ะ ค่ะ เราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เพิ่มบัญชีนะคะ ทุกคนนะคะสามารถที่จะเพิ่มบัญชีนะคะได้ 3-5 บัญชีนะคะ ก็ วิธีที่จะ ล็อกอินนะคะ เพื่อที่จะสมัครนะคะ ก็สามารถที่มีทั้งหมดนะคะ 5 ช่องทางนะคะ ก็คือ ล็อกอินด้วย Facebook นะคะ Google Line Twitter นะคะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะคะ เป็นแอปของเกาหลีนะคะ ชื่อว่า Kakao นะคะ ก็สามารถที่จะล็อกอินได้ตามนี้เลยค่ะ ก็จุดประสงค์นะคะในการที่เพิ่มช่อง TikTok นะคะ ก็ ของแต่ละคนนะคะก็มีจุดประสงค์แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น ช่องหนึ่งเนี่ยทำไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ อีกช่องหนึ่งเนี่ยก็อยากจะสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ความรู้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็เพื่อ การทำธุรกิจการค้าต่างๆนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเพิ่มช่องบัญชีนะคะ ทำตามขั้นตอนเหมือนเราสมัครมาครั้งแรกเลยค่ะ เราก็จะได้บัญชีเพิ่มขึ้นมานะคะ สามารถที่จะสลับบัญชีนะคะด้วย 2 วิธีนะคะ ก็คือลูกศรชี้ลงนะคะ นี่นะคะเราก็สามารถที่จะสลับบัญชีได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็ตรงขีด 3 ขีดนะคะ มุมขวานะคะ แตะเข้ามานะคะ เราจะเห็นแถบเมนูนะคะ เลื่อนลงมาเกือบด้านล่างเลยค่ะ เราจะเห็นคำว่าสลับบัญชีนะคะ แล้วก็เลือกที่จะสลับบัญชีนะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากโทรศัพท์ เครื่องเดียวนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ และถ้าใครไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ค่ะนะคะ ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดใจคอมเมนต์แชร์ให้อีกด้วยค่ะ